โอ้หนักยากที่เก่า
สวัสดีครับพี่น้องทีมงาน
เจ้าขึ้นยังไง
สวัสดีครับ FC คักแหน่ทุกท่านนะครับ วันนี้ทีมงานคักแหน่เรา เดินทางมาที่อำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับ นานโรดนะครับ
หนักเหรอวะ
ตอนนี้เรากำลัง หากุ้งนะครับ หากุ้งซ่อนกุ้งซ่อนปลาซิวสีปิดก้อย เที่ยงนี้เด้อ
มันมีแนวจับเลย
ได้อยู่แถวๆนี้เนาะพิกัดใกล้ๆมากินข้าวเที่ยงน้ำกันเด้อ
ไปดิ
ผู้ลงสอนกับซีแมนตอม สะพานดาวนะครับสนมนะ เอ้ย โรดนะสนม
มันมีหมองดึงไหม
อ๋อบ่นี่ สะหน่วยบักใหญ่ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศเนาะ หาอยู่หากิน
ลงไปเรื่อยๆดิ
ตามภาษาทีมงานคักแน่ โควิด ไปใส่กันยากยาก
เจ้าขึ้นยังไงเหรอ
ใส่ไอ้ใส่แต่แมสหายใจก็บ่สะดวกมาอยู่ทงอยู่ทาพี่ละจังบ่ได้ต้องใส่ บ่ต้องใส่แมสบ่ได้ต้องพ้อคนหลาย
บ่
ไป แล้วจังไดเดี๋ยวนี้
บ่ไปด้วยกันเลิกไปเรื่อยเด้
มันสั้นที่ทางพุ่น ย่างไปพุ่นได้บ่นี่นรด ฮะนรด ย่างไปพุ่นได้บ่ ไปทางไหน ฟังพี่ มาเล่นน้ำกันเด้อพี่น้อง มากินก้อยมากินก้อยน้ำกันเที่ยงนี้เด้อ ตามมาตามมา น้องจังไหนมุมไหนปลาดุกมุมนี้เหรอ น้องจังทำยังไงได้ใส่เบ็ดไหม หรือว่า
ใช้มันหา ได้ตัวใหญ่เท่าแขน
อู้ไม่ธรรมดา ใส่เบ็ดใช่ไหม
เปล่าค่ะ
ทำยังไง
ใช้อันนั้นน่ะหา ได้แล้ว
ใช้อะไรหาทำไมถึงได้ วันนี้เรามากับน้องจังนะฮะ ลูกหลานไทยสนม หลานอาโรด เจ้าดึงของเจ้ามาหาฟัง
จะดึงดูแต่มันบ่ไปช่วงมัน
ก่อยก็ยังว่าอยู่มันยาวนี่สิมีแห้งดึงวะแต่เด
รอบก่อนน้ำบ่เลิกปานนี้เนาะ เดี๋ยวจะผมย่างไหม
เจ้าอยู่ก้อนนั่นนะตอมตังละก้อนให้มันดึงให้มันตึงให้มันตรงกัน ให้มันถอดฟังผีไหม เล็บยาวๆจิกเข้าไป กำลังจะถามว่าที่ได้ปลาดุกเอานึกว่าใส่เบ็ด จะถามว่าใส่เอาอะไรใส่เป็นเหยื่อมัน
ใช้แห่นะครับ
เอาแห หวานเลยใช่ไหม เดี๋ยวเราจะย่างไปดัดทั้งหน้าเนาะถ้าเบิ่ง ผลงานรอบแรก ปลาคอตำปลาคอตำ น้องจังนอนที่นาหรือว่านอนที่บ้าน
งานอะไรจะได้ปลาอยู่
สนุกไหมนอนนา หนาวไหม
เอาเจ้ายื่นเจ้ายื่น
ไม่หนาวแล้วเนาะช่วงนี้เนาะ
เจ้าปักแค่นี้ก็ได้เหยียบงานเด้อ
เลาะมาลัดทางหน้าพี่น้อง ปลากระหกหก ปลาหยาค่า แท่งขาเจ็บเจ็บ ขาใหญ่กว่าเกิบ กอมัน เอานรดต้นนี่คือลมวะ
เดี๋ยวเขาเอาส้นเข้าใต้หญ้าแล้วก็ไล่หญ้าลง
โอ้เป็นตะมีหนูหลายเว้ย ปลาหก ฮันเด
ปลามันก็อักอยู่ในหญ้านะประคอไปไง
อ้าวรอบแรกไกลแล้วไกลเข้ามาแล้ว เฮามัดขวดบัดนี้เฮาสิดึงขึ้นจังไดบัดนี้
ดึงกินรวดแล้ว
มาพี่น้องซ่อนกุ้งซ่อนกุ้งมากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ คันบ่ได้กุ้งเฮาสิกลับไปทอดไข่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดึงเขาไปแล้วนี่
เดี๋ยวใส่ไล่ปลา
พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ มาซ่อนกุ้ง อยู่ทง
ไล่ปลาไล่ปลาไป
ไปในเมืองเขาก็ให้ใส่แมสเนาะหายใจบ่ม่วน เฮาอยู่ทงอยู่ทาแล้วเฮาบ่ต้องมาใส่แมส ปักไว้แม่น่ะโลดปัก เสียบลงดินไหม มีแต่ขาโหดครับอยู่ในน้ำ โอ้ปลาซิวปลาซิว ปลาซิวดินนู่น
ทางเอ้ยวะเจ็ดเอารอบหน้าเลยมึง
เขาวะ ประคอ
โอ้ยดังยังสิมันก็โดดออกเบิดดักมันเข้าก็ได้ สิเอาท่านมันดึมันเก่งคือหยังนี่
ออกคือกันได้นี่ปลาซิวก็ออกมาละ
เต้
นี่ว่าปลาลูกคอกนี่
เอาดึงดู
เอาลาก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 
<laughs>
ได้อยู่ปลาซิว
ลากออกบ่ให้จังไหน
น้องจังพี่ใช้ได้ไหม ใช้ได้ไหม มันมีครุ ใต้ต้นไม้เมื่อกี้อะ ครุถังสีแดงอะ เอามาใส่ปลา เอาให้หน่อยดิ พี่ลืม ตรงใต้ต้นไม้นะ
สีน้ำเงิน
สีเงินหรือสีแดงวะ แล้วบอกน้องว่าสีแดงด้วยนี่
โอ้ปลานิ่หน่อย มาท่านปลา ถ้ามาจอตรงนี้ละปลาไม่ออกครับ
เพราะลูกคอกหลายหลายวะ เลยมกอยู่ดิโอ้ยพี่เด้มาชื่อผมแล้ว
ไอ้ปลาซิวเนาะ
มาหยุดมันเลยออกปลามันเลยเรียนออก
อู้
ไปนี่
ลูกปลาลูกคอกแล้วครับมุก
ไหน
นี่
ไหนปลาลูก
ลูกคอกอยู่
โอ้เจ้าคือยังประจับคน
เออนี่
ลงไปหุ่นมันตัว
บัดนี้ก็ลากใจบางพี่ไปพูนแล้วมันจังยกง่ายมันบ่มีเหอะ
เอา
มาหาแนวก้อยครับพี่น้อง ลงน้ำคือเก่าหั่นล่ะ
ถ้ามาหยุดมันเลยออก
เนี่ย แต่ว่าที่ไหนมันลูกคอกแล้วครับ แนวมันที่ลง โอ้เสียไปเลย
หลายเนาะ เบิ่งไกลๆนี่แหละพี่น้อง โอ้ย กัดกินเลยติเดี๋ยวนี้ โอ้โหแต่ว่า
มันปลาซิวยัน
เออนั่นละ
เมนูเที่ยงเฮา แต่ที่ผมเนี่ยเรายังไม่นำเลยมัน
พร้อม
เอานั่นบอกมา
เข้ามาจอดตรงนึงอ่ะปลาซิวมันจะตี
เข้าว่าอยู่เอาบุกควาด้วย
ใครว่ามัน เจ้าจับอยู่เลยมึง
ห้อยเป็นตะวันแหแท้วะ แหเอ็นรอบนั่นแม่นะโลด แหบ่ได้ นักๆแหมอันนั้นมันจังสิทันมัน
ที่นาน
โอ้เก็บกินเอากินเอาเนาะ ลังคนนี่ก็ได้
โอ้ยน้ำเสียบเนาะ
พูดนะ
กุ้งสดครับกุ้งสด
นี่แหละเขาหมุดน้ำ
เก็บเอาเก็บใส่ปากเนาะโอ้ยเก็บใส่กุแหม
นี่แหละครับบอกแล้วว่ามื้อเช้านี่กันสด ขันสดก็นี่ก็กิน นี่สาครับ
เก็บใส่ปากเก็บเอาเก็บเอาเนาะ งึดเลย
ขันสดก็นี่ก็เก็บกินนี่สาครับ
ส่วนกว่านี้ดำน้ำกินมุดน้ำกิน
สดก็นี่อีกคือมุด เดี๋ยวได้ก้อยแล้วตอนนั้น อีกสองรอบ
เมื่อกี้เขามาจอดซื้อหรอกก็เลย
เออบัดนี้ไปจากพี่ไปพูดมันบ่เหอะแหม นี่มันมีหญ้า
ก็คอยว่าจะเอาปลาคอตัวนั่นแหละ มันมาทันพอดีล่ะ
โอ้มันทำดอก
มันมีคนจับเนาะ
โอ้ยแนวเลี้ยวไปเห็นเนาะ
เอา
เอาน้องจังได้ไหม
ระวังหญ้าบาดนั่นนะ
เอาเบิ่งหมานรอบแรก โอ้ปลาซิวตัวใหญ่
เร็วๆแดดเดียวผิวหมดแล้วนี่
ปลาซิวโอ้ยนโรดปลาลูกคอกแหม ปล่อยวะนี่
มก
ฮะ
โอ้ยผมรอดเลยจาน
ในผ่านมันมาปล่อยเลย
เอาคนคอยคนใจบุญสุนท่านเนาะ
เดี๋ยวไล่บ่ตก เดี๋ยวจะดึงบนขวดก็ดูขวดมันห่างกันที่กันทำเลย
เนาะ
ปลาซิวตัวใหญ่ดี ปลาซิวยังนี่จาน ปลาซิวอ้าว ตัวใหญ่
เอาหัวไป อีกล็อกนึง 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 นั่นละ นั่นละ
อ๋อรอบสอง ดำเนินการรอบสอง ไปไปนี่ จังไปเราไปเข้าร่มฝั่งโน้นดีกว่า โอ้ รอบแรก นะครับ ไปเฮาไปถ่ารัดทั้งนาอีกบ่านี่ หญ้าคามันแทงขา เจ็บเจ็บ จ้าง
อะไร
เจ้าก็ลงมาอีกสิเจ้าเออ
อ๋อ เถียงกันเด้อทั้งล่าง
เป็นไง
เจ้าต้องจอดก่อน
เหยียบกันก็ไม่ตอบ
ตอม จันตอมเจ้าต้องจอดก่อน
ข่อยก็เริ่มจะลงแล้วนี่ ความหมาย
ดึงออกบ่นี่
โอ้มันโตไปข้างหลัง โอ้มันถือไม้นั่นบางนั้นนั่น
บ่ เอาเจ้ายางขึ้นฟังกัน
โอ้ข่อยย่างได้แล้ว
อ๋อ
บอกว่ามันตรงไปจังสิมันเลยหนัก
นั่นล่ะดึงออกก่อนดึงออกพากันดึงออกก่อนแหม
เอาดึงออกกัน ดึงขึ้นกัน
มุดน้ำย่างตัว
มันบ่แม่นหาอาชีพเนาะ มันยังจัน
คนหน้าตอมหาก่อน
หมดหมด
เอาขึ้นบ่
ก็บอกแล้ว
เดี๋ยวเจ้าจอดกัน
จอดก่อนจอดก่อน
ดันขึ้นฟังเลย ดันขึ้นฟังเลย
บ่ย่างให้มันเสมอกันเลย เดี๋ยวรอกันรอกัน
นั่นย่างได้แล้วนี่
เออให้มันเสมอกันไหม
เออเห็นไหมล่ะนี่
แนวมัดขวดเนาะยามเรายกตีนมันยกยากเนาะ
ต้องมัดนี่ประมาณมันลงบ่ลงหอดดินนี่เนี่ย
ยังว่า
ก็ย้อนแล้วมันเลยดัง
นั่นล่ะ
เออ
ว่านั่นยามยกมันยกยากเนาะยกตีนมันเนาะ
ได้ไป
หรือ
บัดนี้
เอาขวดพลาสติกใส่น้ำสิบ่เบากว่าหรือ
ลอย
ช่างเจ้า
ลอยติ
ลอย
นั่นนั่นนั่น รอบนี้เขาต้องขึ้นเร็วเลยเด้อ เดี๋ยวไปที่มันสิหนี
รอวังไหนเขาจอดมันเลยอันนี้ออกได้หยา
ก้อยเป็นปลาข้อยก็ออกคือกันล่ะซุมเจ้าพักเมื่อยเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยเออ
ไปเฮาไปรับทางหน้าครับ
จะดึงไปอีกก็ได้ดึงขึ้นฟังนะถึงยางไง ไล่ถนัดไล่
มีใครซีมันบ่ มาออกกำลังกายปอดนะ
เฮาสิไลฟ์สดให้เบิ่งจักสองรอบก็เอาแล้วเนาะพี่น้อง
จานก็ยางถึง
เอาปลาขึ้นมาก่อน แลกกับยาสูบ
เดินไม่ได้เลย ปลามันดิ้นเยอะไหมกลางคืนตุ๊บตับตุ๊บตับไหม ปลาช่อน มันดิ้นไหม ไม่เห็นดิ้นโอ้ยได้ยินบ่ได้ยินเสียงว่าโอ้ยเปิดแต่เพลงมันมือแล้ว แม่ท่านเปิดเพลงให้ฟังมันมือแล้ว เดี๋ยวอาจารย์ เดี๋ยวให้คอยตั้งรักก่อนจักหน่อย
ตอนนี้เขาต้องเก็บอยู่เร็วดิ
เก็บปูระเบิดป่ะ
อ๋อรอบสองมาแล้ว อ๋อย้อนแสงจังหน่อย
ยกเลยเด้อ ตอนนี้ ยางปัด โอ้ยเจ็บจริงเลย
เอาวะหรอที่ปลาวะมันทัน
เขาเลยอยู่
ไม่ดึงเข้าฝั่งอีกคน ปลามันจะอยู่รอบฝั่งไหมเดี๋ยวปลาคอมันโดดออกมา เอา
เอาดึงสูง
เขาสิถือบ่ถือบ่จัก
หรือไป
ดี
คิวกองอะไรที่
ตึกธงเลยได้เห็นธงเลยได้
น้ำมันลึกเนาะตัวใหญ่น่าจะไม่ทันเลยเนาะ
ออกป้องขาดไป
มีป้องขาดพร้อมติ
ไม่เท่าเดิมไหม ว่าใครก็หลอกมึงหันดูว่า ทำเขา
เอาลังมาพี่
เก็บกินนะเชื่อ ข้าวกิน
ตัวนี้หน่วยหลายตัว เมียก็ท่านเมียมันนี่
เรือเบ็ด
รอบสองมาแล้วรอบสองมาแล้ว
ให้ฟ้าไปด้วย
โอ้ลูกปลานิ่นตัวนี้นะโลด
แม่น เอาไปปล่อยสาพุ่น
ติดมาตัวหนึ่ง สองตัวสามตัวพุ่นละมึงสู้
ปล่อยสาหม่องพักนะ ไม่ใช่กับปล่อย ใช่ปลาซิว เฮ็ดเจียวมันก็ดูจัง
เอาคู่ไปหุ่นบ่หรือจะได หรือสิลักมาพี่
นี่
ปลาซิวใหญ่ ปลาซิวใหญ่ น้องจังไม่ร้อนเหรอน้องจัง
เดี๋ยวเพิ่งสิบตัว
น้องจัง เออแดดร้อนนะนี่
อีกรอบนึงกับก้อยได้ต้น
เข้าร่มนะ มาแล้วมาแล้ว
ไม่ทันป่ะ
มาแล้วมาแล้ว เฮ้มันยาวโพดเนาะ
บ่เว้ยบ่ยาวมันจะยาวปานนี้มันยังบ่ค่อย
อ๋อมันมีปองออกหลายเนาะยาวเนาะ แห้งมาถึงมันนะ
มันซ่าไหม ความหมายถ้ามันแบบ ถ้าเป็นดังมันเนี่ยแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ไปลูกคนนี้
ใส่น้ำให้จังหน่อยหน่อย
ปลาซิวใหญ่ครับ
นี่อาจารย์
โชว์จากตัวดู
น้ำสุกไหม อยากเล่นน้ำเหรอ
นะขอแม่นะ
ฮะ
เล่นน้ำของแม่นะ
อะไรนะ
ขอ เล่นน้ำของแม่นะร้อนแม่บอกว่าให้เขาหาปลากันนะ
ต้องขอแม่ก่อนเอา
แม่บอกว่าให้เขาหาปลาไปก่อนฮะ
อ๋อ รอบสองคืออะไรล่ะ
เดี๋ยวสอน เอามาสูบนะ เดี๋ยวเป็นรอยสอนตามเอล
เอาเข้าโฮมก่อนฮ้อนพี่น้อง เออกล่องฮ้อน กล้องแจ้งเตือนฮ้อนนะครับ เดี๋ยวเฮาสิ ยุติการ ถ่ายทอดสดซ้ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง ให้มาเบิ่งบรรยากาศนะครับ หาอยู่หากินของทีมงานคักแน่มื้อนี้ หาแนวก้อยนี่ สายก้อยเพิ่น ก้อยเนื้อก็กินแล้วเนาะ เมื่อเช้าก็ได้กุ้ง เที่ยงนี้ก็สิได้ปลาซิวนี่ล่ะคือ โอเคครับ สำหรับ การไลฟ์สดมาซ่อนกุ้งซ่อนปลาซิว ก็สิจบไว้แต่เพียงแต่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยว ผลลัพธ์สุดท้ายได้หลายปานใดเดี๋ยวสิถ่ายอัพ Facebook อีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะ สำบายดีเนาะครับสำหรับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมนะครับ ขอบคุณครับ
ที่เขาไปสอนไปขัว